สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมย์นะครับ มื้อนี้มาส่งมอบรถคุณพ่อสุขนะครับ อยู่บ้านหัวหนองนะครับตำบลหนองโพ อำเภอนาเชือกนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับน้ำบ่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย <laughs> สโลแกนเพิ่นนะครับ คุณพ่อเพิ่นเป็น FC เซลกาได้นี่ติดตาม YouTube มา 2 ปีแล้วว่าขึ้นแล้วขึ้นอีกขึ้นแล้วขึ้นอีก ขึ้นไปขึ้นมาซื้อเงินสดเลย <laughs> เพิ่นซื้อเงินสดนะครับ 615,000 บาท อุปกรณ์ 3 ชิ้น ทอยเสียเราก็สั่งเพิ่ม 2,750 บาทโอ้มาตรฐานของเราอีหลี นะครับ พ่ออยากได้พานโต ไทยลึกยังแกนโลกเราอะ <laughs> จัดให้เลยครับ 225 e Pro นะครับ มันจังมาตรฐาน <laughs> นี่ล่ะเห็นบ่ดินทรายมันไถเขาดีครับ งาม ดินสาดสวยเพิ่นว่า ครั้งแรกได้ครับนี่เซลกาฮัดผ้าเพิ่นหัดเบิ่งคลองหนึ่งไปกลับนะครับ แล้วก็ให้คุณพ่อเพิ่นลองเองเลยนะครับ เพื่อเซลกากลับโชว์รูมแล้วเราสิได้เฮ็ดเองนะครับ เพิ่นขับรถยนต์เป็นอยู่มีพื้นฐานการขับรถอยู่นะครับ ก็เลยบ่ค่อยมีปัญหานะครับ ก็อาจสิ ยังงงๆน้ำเกียร์น้ำ control เนี่ยนะครับ เล็กน้อย <laughs> ทะเบียนพรบแถมนะครับ ของแถมอีกสองรถพ่วงโอ้ มาฐานแหง <laughs> มื้อนี้ บรรยากาศดีครับครึมๆฝนบ่ตกเอ้ยฝนบ่ตกฝนกำลังสิตก <laughs> แต่ว่าทางนี้เพิ่นสิฝนดีกว่าทางบ้านอยู่ดอกครับทางศรีสะเกษอยู่ รู้สึกว่าสิเป็นซุ่มๆไหม <laughs> เราก็เก่งของเราอยู่เด้ครับนี่เห็นว่า มื้อนี้เซลกาส่งสองคันนะครับคันหนึ่งอยู่อำเภอกันทรลักษ์นะครับพี่สุวัสดิ์ พ่อเดี๋ยวมาตั้งผีก่อนจังเอาลง เอา แมนครับเอาล้อลงคลองก่อน นั่นเห็นบ่ ล้อหลังนะครับเด้อให้ล้อหลังมันอยู่ในคลองอันนั้นละครับถึงแล้ว ล้อหลังลงในร่องมันจังสิบ่ห้ามนะครับ <laughs> สิบ่ห้าม <laughs> จัก ฟังภาษารู้เรื่องบ่ติ โอ้ ดินทรายมันเข้าดีครับ ไถเข้าดีแฮง มื้อนี้เซลกาส่งอยู่สองคันนะครับคันหนึ่งอยู่ ตำบลสวนกล้วยนะครับอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ของพี่สุวัสด์ L5018 SP นะครับ วันเสาร์ยังสิไปถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับ <laughs> มื้อนี้ได้นัดคุณพ่อเพิ่นไว้นะครับอยู่สารคาม อำเภอนาเชือกนะครับ มื้ออื่นนี่ส่งอยู่อำเภอสนม นะครับ อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ 40แรง ครับเดี๋ยวมื้ออื่น น่าจะออกแต่เช้าอยู่ <laughs> มื้ออื่นมีคิวเดียวนะครับ ส่วนวันเสาร์เดี๋ยวยังบ่ทราบนะครับ ว่าสิมีส่งของไผอีกบ่นะครับ โปรโมชั่นนะครับสำหรับ L40 เริ่มจากเงินสดก่อนเลยนะครับซ้ำของคุณพ่อเพิ่นนะครับ615,000 บาท นะครับมาตรฐานของแถมกับ2รถพ่วงคือเก่านะครับ ส่วนดาวนี่ดาวเริ่มต้นอยู่0 บาทเลยนะครับ L40 ส่งได้สูงสุดอยู่8 ปีนะครับ8 ปีนี่อยู่ปีละ110,000นะครับ111,171 บาทนะครับ8 ปีเด้ตัวนี้7 ปีอยู่120,000นะครับงวดย่อยเดือนละ2,000คือกัน นะครับ <laughs> L4018 สำหรับ โปรเดือนนี้นะครับเดือนพฤษภาคมนะครับซึ่งมิถุนายังบ่รู้นะครับต้องรอเบิ่งโปรใหม่อีกที่นะครับ จะมีบัตรเติมน้ำมันนะครับ 3,000 บาทสำหรับรุ่น L นะครับ 3,000 บาทแล้วก็จะมี ฟรีเช็คระยะฟรี1 ปีนะครับ <laughs> ฟรีเนี่ยน่าจะเป็นฟรีทั้งน้ำมันเครื่องกรองเครื่องน้ำนะครับหรือ400 ชั่วโมงประมาณนี้แหละครับตัวนี้จะเป็นส่วนของทางสยามเพิ่นนะครับ เอาเข้ามาเบิ่ง L40 กันต่อนะครับ ปวดเบิ่งที่ล่ะ ดินทรายมันเข้าดี ครับ เดี๋ยวสิตั้งให้เราไหมเอาแบบเข้าดีกว่านี้ <laughs> แต่วันนี้ก็ถือว่าโอเคได้ครับไทยซ้ำนี่ ปวด ขนาดบ่เคยขับได้ครับนี่ <laughs> มื้อนี่เพิ่นจัดงานเปิดตัว รถเกี่ยวนะครับ DC 108นะครับอยู่โชว์รูมอยู่สาขากันทรม กันทรารมนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็เข้าไป เยี่ยมไปชมเบิ่งได้นะครับของแจกของแถม <laughs> แต่ว่าบ่หลายซ้ำของผมดอกของผมมัน2รถพ่วง <laughs> นะครับ <laughs> เพื่อนะครับมีอาหารกลางวันเลี้ยงนะครับ เอานะครับพอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวพอกันใหม่มื้ออื่นนะครับอยู่อำเภอสนม นะครับ เดี๋ยวสิตั้งผ้าพ่อเพิ่นตั้งพานก่อนนะครับคลิปนี้สิเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อบ่พลาด คลิปดีๆโปรโมชั่นดีๆนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไหลแรงแต่ธรณีหน้าบ้านหน้าบ้าน